สวัสดีครับ ก็ตอนนี้ก็อยู่ในเซิร์ฟเวอร์ CCFC นะครับ ก็ตอนนี้แอดมินเปลี่ยนโปรโมชั่นใหม่นะครับ ก็เพิ่งเปลี่ยนตอน6โมงแล้วก็ผมยังไม่ได้นอนเลยนะ ก็โปรโมชั่นรอบนี้ก็จะมีเซตพันเอ้ยตัวละครพันจนถึง 2,000 นะครับ แล้วก็จะมีเซต 3K ใหม่มาด้วยนะครับ ในร้านค้านะ ก็ของโปรโมชั่นก็จะประมาณนี้นะครับ 2K แล้วก็ 10K นะครับ นะก็ GC ก็จะได้ 1,000 ได้ 4,000 นะ 4,000 ได้ซื้อ 30K 1 ชิ้นนะครับ ต่อ 1 4,000 GC ได้ 30K 1 ชิ้นนะครับ ก็ไปซื้อในร้านค้าได้เลย แล้วเติม 4,000 บาทถึงจะได้ครบเซตหัวตัวปืนมีดเลยนะครับ 30K นะ ก็ประมาณนี้ก็โปรโมชั่นวันแรกก็จะบวก GC คูณ 10% นะครับ ก็ประมาณนี้เลยเติม 300 ขึ้นไปได้รับชื่อไทยสี เติม 1,000 ได้รับชื่อสี RGB นะครับ ก็ประมาณนี้ก็โปรโมชั่นนะ เดี๋ยวแอดมินให้กล่องเดี๋ยวผมเปิดกล่องให้ดูด้วยแล้วกันนะครับในเกมไปบ๊ายบายเจอกันครับในเกม
ทุกคนตอนนี้ก็อยู่โซนละเฮ้ย
หาจัดนั่นมึงพ่อ โอเคไหม
หาตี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 ครับ
โอ้ยระเบิดของ
กันเหรอเติมเนี่ย
เฮ้ยมันระเบิดของ โอ้ระเบิดของส่งแบนนี้
ทางว่าโชว์เลยแอคก็แบนให้
หา
หาพ่อ
หาตีครับ
ไอ้บันดี้ระเบิดหาพ่อมึงระเบิดบันดี้
ระเบิดเหี้ยอะไรกูเก็บของมานะกูไม่ได้เอาของออกสัตว์
มึงที่เรื่องระเบิดของเลย
พูดมั่วไอ้เหี้ย
ระเบิดของ
ระเบิดของระเบิดของ
ระเบิดของนะครับ
จริงแม่งระเบิดส่งแบน
แบนดี้แบนดี้
พี่ไม่ตายได้ไงวะ
ร้องไห้
เฮ้ยไอ้มึงทำอะไรวะ
โอ้โหแรกว่าเพื่อนแรก
ทำให้เซิร์ฟแหลกเว้ย
แอดมินแม่งยืนอยู่นั่นระเบิดของให้
ไม่แบนวะ
ลุงแบนได้มั้งมาเดี๋ยวกูเป็นคนเก็บขยะ กูเลือกอะขยะเลือก
เสียงอะไรอ้วนวะ
เอาแค่ในชีวิตจริงพอพี่ไม่ต้องเอาเรื่องในเกม
เอา
ไอ้ยาไม่ใช่เดี๋ยวหมดเลยไม่หนึ่งเลยปะ เอามาวันนี้เก่า แขน
10K ไปไหนวะคนเมื่อกี้
เดี๋ยว
ยังไม่ตายได้ไงวะโอ้ผมติด
เครื่องจอด
รู้ภาษาไหมเนี่ยมึงจะบอกให้เป็นหนึ่งกู
มาดิ มาดิ
ไป ตอนนึงหกกล้าไหม เฮ้ยสิเคไม่ออกเฮ้ยสิเคไม่ออกเอาดิ
เอาดิเหี้ยอะไรมึงไหวปะ
กลัวอะไรอ่ะ
ก็เอาเองดิ
ตีไปตีไปตีไปเอาแน่เกีย
มึงจะไหวเอาเพื่อนปัญญาขึ้นหน้าเซ็ง
โอ้ย
ปัญญาก้าวขาตัวยังไม่ได้เลยเพื่อน
ไอ้เหี้ยมันยิงไม่โดนไอ้เหี้ยได้ยิงไม่ตามันไม่ค่อยดีเนี่ย
เมื่อกี้ 10K เสียดายไม่ได้เฮ้ย
มึงเลยปะ
เหมือนมึงอ่ะเมื่อกี้ที่มึงเครื่องรวนอ่ะ
ไอ้เหี้ยมันตัวมันอ้วนมันพูดมันเลยพูดแบบนี้
ไหนมึงเจอกูที่มามึงอยู่ไหนวะ มันดีไก่เหี้ยมันท้ากูเมื่อกี้เนี่ย
ใครว่าอย่า
อะไร 10K อะไร 10K หน้าโซนอะไรเนี่ย
เฮ้ยใครวะ
เฮ้ย 10K ไปรู้ว่า 10K ใหม่อะ 10K ใครผมก็ไม่รู้นะเมื่อกี้
10K เลย 2K กับ 10K อยู่ด้วยกัน
หาตีรวมพลด้วยหาตีรวมพลด้วย หาตีรวมพลหาตีรวมพล
ไปอยู่ตรงนี้
เหยียดแม่ 10K เหี้ย
เฮ้ย 10K กูกลัว
ตายแล้วบอย
ดิบแล้วไอ้เหี้ยไม่กลัว ไม่หวั่น
มึงกลัวไหม
มันกลัวเรากูไงกูจะเข้าไปไม่แก้มันกลัว
มาดิมึงมาเจอกูมา
แหม่มึงเซ็ตอะไรเนี่ยไอ้ขยะ
เฮ้ยมันยิงยายา
อะไรยิงกูไม่เข้าหรอก
ใช่หรอ
เออกูเปิดก๊อตอยู่
เฮ้ยโปรแอดแบนนี้เปิดก๊อตเนี่ย
มันไม่เล่นกันหรอวะ
มึงเจอก๊อตแน่มึงเจอก๊อตแน่
นี่ไงโดนกูดิมันมาจากไหนเนี่ย 10K ให้มันมาจากไหนเนี่ย มี2,000ใหม่สิ ไม่มี300ยังกำ วันนึง
เฮ้ยเพื่อนมึงเอาของมาคืนกูโดน 10K ฆ่าเมื่อกี้นี้เอามาคืนเอาใหม่เอาใหม่
ไม่ได้โดน
เจอใหม่ เร็วเจอใหม่เอามาเจอใหม่เร็ว
อุ้ย
เออมึงจะตายกูมานี่เอามาเร็วกระโดดมาเพื่อน โง่ไอ้ควาย เฮ้ยมึงดูดเร็วนะ
ตาย
โปดูดไอ้เหี้ย
ดูดโง่อีกเหรอ 10K แตกเหรอ
เออโปดูดไอ้เหี้ยมันดูดหมดเลย
ไอ้เพื่อนจำกันได้เปล่า ปตี้หน่อย
กูแขน มึงฆ่ากู
มันดูดเร็วจังวะ นี่อะไรเนี่ย
กูมีปืนนะมึงโดนกูได้หาจัดไอ้สัส
เฮ้ย
10K มาเข้าอีกตัวนึงระวัง
ฮะไอ้ดูดไวใช่ไหม
หลังไอ้ 10K ตัวนึง
โอ้มันสองตัวเหรอโอ้โห สองตัวไปไม่ได้ได้อย่างงี้ แล้วมีหมื่นแดงด้วย
สองตัวเหรอ
มึง 10K สองตัวใครวะ
ตีลุง
ไม่
ใครไหวไปก่อนนะ
ตีมาตีลุงตีมาลุง
ไม่ไหววะเล่นตึกดีกว่าผมเล่นตึกดีกว่าทุกคน
ตีเท
ไปไกลตีนี่
หาตีหาตีเอ้ยหาตีไว้หาตีว่าขอตี 10K ครับ
กูไม่มี
ผมเล่นตึกดีกว่าไม่ work กว่า
มีใส่อยู่เช็ดเที่ยน่ะ
เนี่ยกูไม่เต้นได้ไหมเพื่อนดู
เดี๋ยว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 
เจะโทษเจะโทษ
หาตีหาตีเพิ่มหาตีเพิ่มครับ
ไปออกเพื่อนไปออก ไปออกเพื่อนไปออก
มาทุกคน
หาตีเพิ่มครับหาตีครับหาตี
ผมขึ้นตึกดีกว่านะถ้าเล่นตรงนั้นไม่ไหวว่ะมีทั้งมีดแดงสัตว์เกมใหม่
ไม่รู้ หาตีครับหาตีครับ
เฮ้ยใครอยากตีมึงก็บอกดิ
ไอ้ใครจะตีกับไม้พีตี
ไม่มีของครับ
โดนยิงเหรอ
ผมมาครับ
รับเว้ยรับเว้ยรุ่นหรอ เอ็กคาลิเบอร์เอ็กคาลิเบอร์นั่นน่ะไม่น่าคิดว่ะ
มันไม่เล่นหรอมั้งผมว่าไป1-1 เดียวนะ
ที่ไหนเอ็กคาลิเบอร์
ดาวคิริโตะน่ะ
ไหนครับ
เรียบร้อยโดนคุณหลอกเลย
เฮ้ยอีเหี้ยหลอกกูทำไมอ่ะ
หลอกพ่ออะ
เนี่ย 10K ตัวใหม่มาไม่รู้ว่าออกเปล่านะ
ตายตาย พันกูโดนตะไก่อะตาย
โอ้ย10K 10K ไม่ออก 10K ไม่
ออกเหรอใช่เหรอ
เฮียเพื่อนกูยังกากโดนซุยไก่ยิงตาย เอ้ยสิเพียใหม่มึงก็ไปบวกกันที่อื่นดิเฮีย
เออบอกมันตึกมันตึกของแคมป์นี่นะมันก็ขึ้นไปเอามันอีกกล้าเปล่า
เออใจเย็นน้อง
จังหวะกล้าเปล่าไอ้สัตว์
กล้าป่ะไอ้สัตว์
แม่งแปลหันเดเคมาแน่เลย อย่างนี้ต้องแปล
เอาแต่แตกแล้วเหรอ
มาดิ
แตกยังเจอตก
สัตว์
โอ้
ตายตายเนี่ย
โอ้ โอ้
เดี๋ยวถ่ายจะจุดให้ดู
โอ้
รอไปนึง
โอ้
มึงดูถูกกูเหรอเพื่อน
มันไม่ออกหรอกมั้งทุกคนผมว่า
มึงดูกูถูกแล้วเพื่อนขอ
โอ้
โทษ
ไปหนึ่งดีกว่านะ ไปเจอกันห้องหนึ่งแล้วกันทุกคนไป
โอ้พ่อมึงอะ
โอ้ ไอ้สัตว์10K เดี๋ยวเอาตายเหมือนกันไหนที่ยังออกไปดิ
2K ก็พอละกูอะไม่ต้องสนใจหรอก
เหี้ย
ไปดิ
ไอ้เหี้ยมันยิงเข้าเนี่ย
มาทำอะไร โอ้ อีเหี้ยสะบัดไม่โดน มาเพิ่งตื่นนอนนะดูเสียงผมด้วย เฮ้ย เฮ้ยคมไหมเนี่ย คมไหมนี่เหมือนใหม่ ไม่ตายไม่โดน ไม่ใช่ไม่ตายไม่โดน ยิงไม่โดนเลยวะ โนโนโนเนีย โอ้ เจ็บเจ็บ มันจะเป็นหัว3ตัว1อะทุกคน โอ้ ยี่เดิน เลยสะบัดไม่โดนเลยห่วย อ่ะแตกหัว3ตัว1เลย เดี๋ยวรอตอนคนลงมาต่อนะทุกคน มันจะล่อมีดตบกูปะนี่ แตกไอ้เหี้ย อย่างนี้หลับ เดี๋ยวรอลงมาแก้ต่อนะทุกคน มาดิ ขอคืนหน่อย ไปรอเดี๋ยวเขาลงมาแก้แน่ ติด มาดิเล่นแต่มีดเหรอ <coughs> มีดคนแรงนะผมบอกให้ มีดแรงจัดอะ ก็ประมาณนี้แล้วกันทุกคนก็น่าจะไปแล้วมั้งฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ